เงินใครมีแรงออกแรง นะทีนี้ผมจะจบง่ายๆนะครับจบง่ายๆว่าพวกเราส่วนใหญ่พี่น้องที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็ จะเรียกว่าวัยอาวุโส วัยอาวุโสก็มีบทบาทมากนะนี่ผมพูดเมื่อวานเหมือนกันว่า ขบวนการทุกขบวนการกลุ่มทุกกลุ่มองค์การทุกองค์การเนี่ยถ้าประกอบด้วยคนสามวัยนะจะเข้มแข็งมากจะแข็งแกร่งมาก วัยแรกคือวัยเยาวชน เดี๋ยวนี้ก็มีทั่วนะที่แอร์เดย์ก็มี วัยที่สองคือวัยกลางคน วัยที่สามคือวัยอาวุโส ขบวนการใดมีแต่เยาวชนเนี่ยแม้ว่า จะกล้าหาญ แม้ว่าจะกล้าหาญแม้ว่าทำอย่างจริงจัง ก็ยาก ที่จะเอาชนะได้ ต้องมีวัยกลางคน วัยกลางคนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนชั้นกลางวัยกลางคนก็มีฐานะจะมีฐานะ มี พูดง่ายคือมีเงินมีทองบ้างแล้วก็มีพลังมีกำลังวังชามากนะ แล้วก็วัยอาวุโสวัยอาวุโสนี่ขาดไม่ได้นะเพราะวัยอาวุโสนี่เป็นวัยที่ มีประสบการณ์ มีบทเรียนเยอะ แล้ว ก็มีฐานะ ร่วมกัน ที่จะจัดยังไงให้มันประสานกัน นะ มันก็ไม่ง่ายนะ เพราะว่า กลุ่มและองค์การที่มีเยาวชนนักศึกษาเนี่ยนักเรียนศึกษาเนี่ยพวกเราเข้าไปก็ ยากเหมือนกันไม่ง่ายนะแล้วก็วิธีเข้าไปวิธีสนับสนุนก็จะมีหลายวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราแต่ละคนพี่ๆน้องๆแต่ละคนก็ถือว่ามีบทบาท มีบทบาทในการต่อสู้นี่การต่อสู้รอบนี้เนี่ยพี่ศิริวัลก็รู้การต่อสู้รอบนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ที่ ยาก เย็นแสนเข็ญที่สุด ยาวนานที่สุด ถ้าคิดไว้ตั้งแต่พี่ศิริวัลไปร่วมนะ15 ปีแล้ว นะมันก็ถือว่า สะสมชัยชนะมาเรื่อยๆนะ ที่การต่อสู้รอบนี้มันยาว มันยากเย็นแสนเข็ญมันยาวเพราะเป็นการต่อสู้ที่เขาใช้คำว่าเป็นการต่อสู้กับฟ้า ทะลุเพดานแล้ว แล้วคิดว่าฟ้าก็จะยอมง่ายๆไหม อยู่ๆฟ้าเกิด ก็เรียกว่าเห็นธรรมดวงตาเห็นธรรม ฟ้าเนี่ยมีโอกาสที่ฟ้าจะเห็นธรรมเนี่ยยากมาก ยากมากเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องสู้กับพวกเราสู้พวกเราก็คือเขามี กองทัพเขามีตำรวจเขามีคุกตารางเขามีอะไรเขาก็ต้องใช้ ที่ประชาชนเรา เอาจริงๆเรามีสองอย่างเท่านั้นนะอาวุธของประชาชนเรามีสองอย่างเท่านั้นนะ หนึ่งคือความรู้ ความคิดอุดมการณ์สอง ต้องตั้งกันเป็นองค์การ ถ้าต่างคนต่างทำต่างกลุ่มต่างทำเนี่ยนะยังเพราะฉะนั้นผมไปที่ไหนก็บอกเนี่ยต้องจัดตั้งกันเป็นต้องจัดตั้งกันต้องจัดตั้งกันนะมันก็จะเป็นเขาเรียกเป็นอาวุธที่สำคัญมากนะครับ ก็ขอ ให้กำลังใจ พี่ๆน้องๆที่นี่นะ แล้วก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ยังจะ บนเส้นทางนี้บนหนทางนี้ผมก็ยังจะมาแอนเอ ยังจะมาไงเด ผมบอกคุณสุนัยเมื่อวานก็ ผมบอกว่าผมยังมีเวลา ที่จะอยู่บนโลกนี้แค่6 ปี ผมอายุ74ผมคิดว่าอายุ80ผมควรจะลาโลกแล้ว
No cannot do.
ทีนี้ก็หมายความว่า ถ้าถึง80เนี่ยผมยังมา NA อีกอย่างน้อย2 ครั้งหรือ3 ครั้งนะครับ ทีนี้ ก็หวังว่าจะได้เจอกัน หวังว่าจะได้ ก็เรียกเคียงบ่าเคียงไหล่กัน จับไม้จับมือ ต่อสู้ไปด้วยกัน สนับสนุนช่วยเหลือลูกๆหลานๆต่อไป ท่านสสมีอะไรจะปราศัยนิดหน่อย
อาจารย์ฮะมีคำถามค่ะ
เชิญครับ
โอเคค่ะอาจารย์คือความที่ว่าเนี่ย lately นะฮะ ที่เรียกว่า เป็นข่าวใหญ่ของปารีส คือข่าวที่ว่าจับคนที่ทำร้าย อ้ำกับจอมขุนทองนะฮะกำลังข่าวใหญ่
อ้ำเนโก นี่สสก็สัมภาษณ์ผมเมื่อวานวันนี้ออกไปทั่วแล้ว
แต่ขอถามค่ะอันนี้ถามโดยส่วนตัวเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ว่ารัชกาลที่10เป็นคนสั่งหรือว่าไอ้พวกลูกน้องเป็นคนทำเองคะ
นี่นะลูกน้องเนี่ยนะ มีสองประเภท ประเภทหนึ่งคือ ทำแทนเจ้านายโกรธทำแทนเจ้านาย
ค่ะอันเนี้ย
อีกประเภทหนึ่งก็คือว่าถ้าเจ้านายไม่ก็เรียกไม่กระหยิบตา ไม่ส่งสัญญาณไม่ทำ
อ้าวแล้วอันไหนกันแน่ฮะเนี่ย
คืออย่างนี้นะการมาทำในต่างประเทศ มาทำในยุโรปเนี่ยนะ ผมว่าเจ้านายจะต้องส่งเมสเสจ ต้องกระหยิบตา มันไม่ง่ายนะมาทำที่ฝรั่งเศสนะเห็นไหมถูกจับติดคุกศาลตัดสินจำคุก26 เดือน2 คนอีกคน30 เดือน นะมันไม่เหมือนกับที่เขาไปทำที่ลาว ที่ไปจับเพื่อนผมสุรชัยไปจับน้องผมคือสนามหลวงชูชีพ เอาไปฆ่าเอาไปอะไรนะ
นั่นลูกน้องทำใช่ไหมรัชกาลที่10ไม่ได้คนสั่งใช่ไหม
คืออย่างนี้ไอ้พูดเราประมาณเนี่ยไอ้หลักฐานมันหาไม่ได้หรอกนะแต่เราวิเคราะห์เอาเราคาดเอา นะเพราะอะไร ถ้าดูศพ ของ สองคนนะ ที่ริมฝั่งโขง ดูศพนะ ใครที่ติดตามเรื่องพวกนี้จะรู้ว่าใครสั่งทำ ศพ ก่อนฆ่าเนี่ย มัดเท้ามัดมือแล้วให้มือในไหว้ ขอโทษ ให้ขอโทษก่อนแล้วฆ่า ไม่มีใครอะ ไม่มีใครหรอก ที่ทำอย่างนี้ สองเวลาฆ่าใครนะเขาจะมีวิดีโอให้ถ่ายวิดีโอส่งไปเขาดูนะ ไม่มีใครอะสุรชัยไม่มีใครหมายถึงคนสั่งอะ ต้องเป็นคนเขาต้องสั่งนะแต่ว่ามันจะหาหลักฐาน ชัดๆเนี่ยมันไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าหลักฐานชัดๆแสดงเขาโง่ แสดงเขาโง่ใช่ไหม เขาบอกว่าฆ่าคนเนี่ยนะ ฆ่าคน ให้มีหลักฐานเนี่ยโง่ แต่นี่ผมเป็นศพพับโอ้ คือมัดมือมัดเท้าแล้วคุกเข่าแล้วก็ เอามือแบบเนี้ยคือ มึงขอโทษก่อน มึงต้องขอโทษ แล้วก็ฆ่า นะครับ คืออย่างนี้ คือไม่อยากพูดที่นี่นะ เวลาเขาไปไหนมาไหนนะรูปที่เขาชอบดูสุดคือรูปคนตาย อย่างโหด เดี๋ยวก็นั่งรถเนี่ย รูปคนตายที่เขาชอบดูที่สุด ยกเว้นรูปผู้หญิงเนี่ย ยกเว้นรูปผู้หญิงเนี่ย เขา ประเภทเนี้ยนี่หมอคงรู้ เป็นประเภท ฮะ
เท่ากับผู้หญิงหรือว่าพวกที่เขาเกลียด
อะไรนะ
ที่เขาฆ่าเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิงหรือว่าคน
พวกที่เขาเกลียดนี่แหละพวกที่ไปด่าเขาว่าเขา คือที่สำคัญอย่างนี้ไปด่าพ่อเขา ด่าเขาเขาไม่ค่อยโกรธเท่าไหร่นะ เห็นไหมเยาวชนนักเรียนศาสตร์ด่าเขามา 8-9 เดือนแล้วนะเขาโกรธไม่โกรธแต่ว่าไม่ได้โกรธมากถึงขั้นต้องจัดการให้ราบคาบ แต่ด่าพ่อเขา สุรชัยลุงสามหลวงเนี่ย ด่าพ่อด่าแม่เขานะครับโอเคเดี๋ยวเชิญสสมา